ก็ top topic ก็คือเมื่อกี้เมาการแบบวิธีการรับมือกับปัญหาที่แบบมัน
อาๆๆๆให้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 เข้ามา อา
มันประเดประดังเข้ามาปัญหาคือไม่มีมารยาทไม่รู้จักต่อคิวอะเข้าใจปะคือแบบมันตุ้มเดียวเข้ามาเลยอีพวกไร้มารยาท
<laughs> เออเนาะทำไมแบบ ไม่แล้วแล้วทำไมไม่เคาะประตูว่าเฮ้ยอยากเจอมึงไหมกูอยากเจอมึงไหม <chuckles> เคาะพร้อมกันอ๋อมันเคาะเออใช่
มันเคาะแต่มันเคาะ มันเคาะแต่มันเคาะพร้อมกัน ประตูหน้าประตูหลังกระจกหน้าต่างมาพร้อมกันหมด
<chuckles> เออ
ไม่มีมารยาทเลยปัญหา
เออใช่ใช่
ใช่
เออแล้วทีนี้อย่างอย่างอ่ะอย่างอย่างพูดถึงเรื่องปัญหาที่มันรุมเร้าเข้ามาเนาะบางคนก็ปัญหามากปัญหาน้อยปัญหาปัญหาใหญ่ปัญหาเล็กแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนก็เรื่องนี้สำหรับคนอื่นอาจจะธรรมดาแต่สำหรับเรามันเป็นเรื่องที่มันใหญ่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างตัวพี่ Namwan9 เองเนี่ยอ่ะเอายกตัวอย่างตัวเองเลยเนาะ เจอปัญหาเนี่ยโอ๊ยต้องไม่ไหวแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ยังส่งลูกไม่เสร็จ เออไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคือแบบอ่ะเรื่องเล่าเรื่องที่หนึ่งแล้วเสร็จปั๊บรวนไปเรื่องที่สองสามสี่อะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าแต่สิ่งที่คนที่เจออยู่เนี่ยก็คือเหมือนกับบอกว่าพอมันพอมันอึ้งมามากๆแล้วมันมีเรื่องเก่าก็ยังไม่ได้แก้เรื่องใหม่ก็ทับถมมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันบางทีมันทำให้เรามีความวิตก
อืม
กังวล มีความรู้สึกว่าเอ้ยปมเลยเหรอปมมันยังไม่ได้คลี่เลยอะไรอย่างเงี้ยเราเรารู้เลยแต่แต่แต่ตอนแต่ตอนตอนพอเราเจอเราเราก็นึกไม่ออกรู้สึกว่ามันกลัวอยู่ในหัวอะค่ะเออแต่ว่า
รู้สึกชีวิตมันหนักปัญหามันเยอะเมื่อเช้านี้ที่คุยกับพี่
ก็ มันหนัก ใช่
Namwan9 แบบเฮ้ยปัญหาพี่แบบมันเยอะมันหนักมันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องอะไร
มันหนักมาก เออ อาอา
สารพัดเลยแบบจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออใช่
ซึ่งแบบ จริงๆอ่ะพี่ Namwan9 อะเป็นคนแบบใจเย็นมากแล้วแบบเขาไม่เคยที่จะแบบตกอยู่ในสภาวะแบบนี้ที่จะแบบว่าเฮ้ยพี่ปัญหาเยอะคือทุกที่คุยกันก็จะแบบเมาส์แบบเอ้ยอันนู้นน่าดูอันนี้อร่อยอันนั้นน่าไปอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบ
อืม อืม อา เออ อืม
เรื่องร้านอาหารของกินความ enjoy กับชีวิต
เรื่องเอ่อ enjoy enjoy ชีวิต <chuckles>
มากกว่า ใช่แต่ว่าแบบเมื่อเช้าเนี้ยนางก็มาด้วยอาการที่แบบเครียดหลายเรื่องคือในมุมมองอ่ะ
อืม อืม
คนที่อยู่กับปัญหาอะอันนี้แบบเป็นสองมุมละกันเนอะเป็นคนที่เจอปัญหามันจะมองจากตัวเองออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมองจากตัวเองออกไปทุกคนจะมองภาพรวมแต่เวลาในการแก้ไขปัญหาจะมองว่าแบบจะแก้ไขปัญหาทั้งก้อนทั้งหมดทุกอันอะพร้อมกันซึ่งถ้าบางคนอาจจะทำได้สำเร็จแต่บางทีอะคิดแบบนั้นอะมันก็จะแบบถ้ามันแก้ไม่ได้มันก็จะแบบแก้ปัญหาไม่ได้ปัญหาแบบปัญหาปัญหาปัญหาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ อืม อืมอืมอืม อืม อืม อืม
แล้วแบบเหมือนพอเราเป็นคนที่มองออกไปอะเราจะไม่เห็นตัวตนเราเราก็จะคิดแบบตัวกูอัตตากูนี่นี่นั่นอีโก้กูอะไรต่างๆอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะแก้ไขปัญหาไม่ได้แต่สำหรับเราอะเราเป็นคนนอกที่มองเข้าไปอะเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยพี่เราอะวนอยู่ในลูปแบบ
อืม อืม
คุยเรื่องปัญหานี้เสร็จไปเรื่องนี้แล้วก็วนมาลูปเดิ มจนสามรอบนี่ทางนี้ก็เลยบอกว่าหยุดก่อนนะ
อืม
you หยุดเดินวนกับปัญหาก่อนอันนี้ you เวียนเทียนรอบปัญหาแล้วนะปัญหาจะไม่ถูกแก้ไข ซึ่งทางเนี้ยจะเป็นสายฮาก็บอกพี่น้ำหวานว่า
ค่ะ เออ
ปัญหาบอกมันนะ
อืม
มึงเข้ามากันเองได้มึงออกไปเอง
<chuckles> เออให้มันให้มันออกไป <chuckles>
กูไม่แก้แล้วนะ สแลน สแลนเข้ามาเองทำไมก่อนแล้วเข้ามาพร้อมกันไม่มีมารยาท
เออ เออ แล้วบางทีแบบเออ เออ แล้วเราก็แบบว่า เออ จน จน จนเบลอ เบลอ ๆ ๆ ไปเลยอะค่ะ มันเบลอ มันมีความเบลอในชีวิตไปเลย แล้วก็ แต่ว่า แต่ก็ต้อง ก็ต้องแบบพอถึงจังหวะเนี้ย ก็ต้อง ก็ต้องมีคน
ต้องต้องหยุด
อ่า ต้อง ต้อง ต้องตั้งสติเนาะ อย่างต้องต้องอะ
อือ
แต่เสร็จปุ๊บตัวเองตั้งสติไม่ได้ มันจะมีคนที่ตั้งสติไม่ได้อย่างพี่ ตั้งไม่ได้ ก็แบบไม่ไหวแล้ว ต้องหาคนแบบคุยด้วย ค่ะ แต่ว่าโชคดีที่มีเพื่อนที่น่ารักอะค่ะ ที่แบบ เออ ที่ ที่รับฟังเราเนาะ แล้วน้องก็จะแบบว่า เอาแล้ว แบบ
รู้รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วแบบ
เออ แบบคอย
ทางเนี้ยพูดตรงๆเลยบอกว่า
อา เออ
คือสิ่งข้อดีอันหนึ่งอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยแบบขอพูดในจุดหนึ่งก่อนนะคือคนไทยอ่ะหลายคนมากๆฉันมองว่าการที่เราวนกับปัญหาหรือคิดเยอะเครียดเยอะๆมากๆเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็กลัวที่จะไปพบแพทย์หรือจิตแพทย์เพื่อปรึกษาแต่ทางพี่น้ำหวานอ่ะคือน้ำพี่น้ำหวานกับเราคิดเหมือนกันเลยป่วยก็กินยาเป็นบ้าก็ไปหาหมอ
อืม อืมเออ ไปค่ะไป <chuckles> ไป <chuckles>
ซึ่งถ้าเราเครียดเรื่องไหนกันมากๆวนเรื่องเดิมมากๆเราสองคนอ่ะจะแบบมีความกลัวกลัวว่า
เออไปค่ะไปค่ะไป เออ
เราจะแบบเป็นโรคเครียดไหม
อาเนาะ
เราจะเป็นซึมเศร้าไหมหรือจะเป็นอะไรต่างๆไหมเพราะว่าแบบ
อะค่ะ อา อืมค่ะ
เราสองคนอ่ะจะแบบ maintain แบบ
อืม
mental health ความ healthy ของร่างกายแบบจิตใจสภาพจิตใจอะไรต่างๆเนี้ยด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อเช้านี้พี่น้ำหวานก็แบบพี่ควรไปพบแพทย์หรือเปล่าอ่ะนี่บอกเดี๋ยว you ยังไม่ต้องพบแพทย์หรอก you you ยังไม่ป่วย
อืม อา อา เออไปยังอาการไปหรือยัง <laughs>
you ต้องหยุดคิดก่อน you ต้องค่อยๆแก้ปัญหา
อัน อันดับแรกต้องหารือกันก่อนนะคะ อันแรกหารือกันก่อนอา
อันดับแรกเลยคือถ้ามีปัญหาเข้ามาอะค่ะ
อืม
อย่างแรกที่ควรทำคือจะแบบ you หยุด
อืม
หยุดที่คิดวนๆกับปัญหา you ต้องหยุดก่อน
อืม ตั้งตั้งสติกัน
ตั้งสติแล้วก็มาเรียง priority เรียง priority ของปัญหาว่าปัญหาเนี้ยมันควรที่จะรีบแก้ไขไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
หนึ่งก็คือถ้าเป็นปัญหาที่ต้องรีบเร่งแก้ไขให้ดู มันเป็นปัญหาที่อยู่แก้ไขคนเดียวได้ไหม
อืม อืม
ปัญหานี้ต้องให้คนอื่นช่วยแก้ไขไหมอะไรต่างๆเนี้ยซึ่งพอมันเรียง
อืม
priority การแก้ปัญหาแล้วแบบมาพิจารณาดูแล้วว่าปัญหาเนี้ยเราจะแก้ได้อย่างไรเราแก้ได้ตัวเราคนเดียว
อืม อืม
อ่ะเราจัดการแก้ไขไปจบอันเนี้ยคือวิธีการจัดการแก้ไขปัญหาที่ควรจะเป็น
อืม อืม ค่ะ
และปัญหามันก็มีแบบบางปัญหามันเป็นปัญหาแต่ มันไม่มีความสามารถเขาเรียกมันไม่มีทางที่จะแก้ไขได้
อืม อืม
ถ้าเป็นปัญหาที่แก้ไขไม่ได้อะอยู่แบบ ช่างแม่งไปเลยแล้วต้องต้องมีทฤษฎีเคยได้ยินไหมทฤษฎีแห่งการช่างแม่งการช่างแม่งไม่ใช่ว่าแบบปัญหาที่แก้ได้แล้วอยู่ก็ช่างแม่งนะอันนั้นนะไม่ถูกต้องปัญหาไหนแก้ได้แก้ปัญหาไหนดูแล้วว่าไม่มีทางที่จะแก้ได้ไม่มีทางที่จะแก้ได้อย่างเช่นว่า
อืม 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 อืม
มันเป็นปัญหาที่เข้ามาแต่ว่า
อา อา
เราทำแก้ไขไปยังไงแต่มันจะต้องมีคนหนึ่งที่ accept การแก้ปัญหาเราซึ่งเราดูแล้วว่าไอ้คนนี้ไม่ accept การแก้ปัญหาเราเพราะฉะนั้นเราช่างมันไม่ต้องแก้ไขปัญหากับอีกแบบหนึ่งคือเป็นปัญหาที่
อา
เราอะ
อืม
รู้ว่ามีปัญหานี้เราต้องไปขอให้บุคคลที่สามเป็นคนแก้ไข
อืม อา
ซึ่งถ้าดูแล้วบุคคลที่สามอะไม่ยินดีช่วยแก้ไขหรืออะไรต่างๆเราทำอะไรไม่ได้
อืม อา อืม
เราก็ต้องปล่อยวางช่างมันไปแต่เราก็รู้แล้วว่าโอเคปัญหาเนี้ยเราแก้ไขแล้วแก้ไขในสิ่งที่เราทำได้คือพิจารณาดูแล้วเราก็ต้องทิ้งมันไปอันเนี้ยมันเป็นวิธีที่จะทำให้เราดำรงชีวิตจัดการเอาปัญหาออกไปได้เป็นการตัด
อืม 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 อืม
toxic คือตอนวันเนี้ยที่คุยกับพี่หวานก็จูนกันเองแล้วก็แบบเฮ้ย
อืม จูนกันเองก่อนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า
ใช่ใช่ใช่
เอ่อเขาเรียกว่ารักษากันเองก่อน <laughs> ขำๆพูดเล่นนะคะคือเหมือนกับแบบว่าอย่างถ้าคือคือถ้าคือ ถ้าเรามีเพื่อนนะคะถ้าเรามีเพื่อนที่รับฟังเราแล้วให้คำแนะนำกับเราเตือนสติเราได้อย่างเงี้ยค่ะเป็นอะไรที่โชคดีมากๆนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคเรามีคนรอบข้างแบบนั้นน่ะจงไปหาเขานะคะถ้าเกิดอารมณ์นั้นเพราะว่าคนเราเนี่ยพอ พออะไรที่มันรุมรุมเราเข้ามาเนี่ยบางทีเราตันพอเราตันน่ะเรานึกไม่ออกค่ะต้องเราจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเสร็จปุ๊บพอคนอยู่นอกปัญหาเขามาเขามีสติมากกว่าเราเขาจะมาค่อยๆดูว่าอาพี่ๆๆอ่าปัญหาที่หนึ่งคืออะไรอ่าแล้วอะไรยังไงได้ไหมอย่างที่น้องบอกว่าอ่าแก้ไขได้ไหมมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไปหรืออะไรยังไงนะคะหนทางการแก้ไขคืออะไรอ่าคือน้องก็จะ support ในเรื่องของการว่า ให้เหตุผล แล้วก็ support ส่วนไหนที่ความข้อมูลที่น้องเขารู้
อือฮึ อืม
หรือว่าส่วนตรงไหนก็ตามที่ที่ซับกันได้อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากทำให้เรารู้สึกว่าอ่าเราเราเราก็เออโล่งใจแต่สุดมันก็จะมีปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้แล้วเราจะต้องมีขั้นตอนการแก้ไขเพราะมันต้องใช้เวลาอะไรก็ตามแต่
อ่า ใช่
step ถัดไปอาเราก็ต้องมานั่งตั้งสติอะค่ะเออ
ใช่ คืออย่างหนึ่งก็คือเคยทุกคนน่าจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าแบบ
ค่ะ อา อา
เวลามันจะช่วยแบบแก้ไขปัญหา
อา
ซึ่งบางปัญหามันต้องใช้เวลาจริงๆเอาปัญหาแบบเราต้องค่อยๆทำค่อยๆแก้ค่อยๆปรับเพราะว่าเราไม่สามารถแบบทำปึ้งแล้วแบบเราไม่สามารถพลิกแผ่นฟ้าด้วยเพียงวันเดียวฝ่ามือเดียวหรือแบบถ้าพูดภาษาเป็นเขาพูดกันกรุงโรมไม่ได้สร้างสำเร็จภายในวันเดียว
อา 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 อืม ภายในวันเดียว
นั่นแหละมันคือวิธีการแก้ปัญหามันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
<laughs> เออๆๆๆๆค่ะ
เออ ใช่
อืม
ก็เนี่ยเพราะฉะนั้นก็คือแบบบางทีถ้าเจอปัญหาแบบเฮ้ยต้องแบบหยุดสักนิดนึงก่อนหยุดตัวเองให้ได้หรือถ้าแบบไม่สามารถหยุดตัวเองได้ถ้ามีเพื่อนที่สนิทอะเข้าไปคุยกับเพื่อนที่สนิทแล้วก็ให้เพื่อน
อืม อืม อา
support คือจุดจุดหนึ่งอะที่เรากับพี่น้ำหวานจะต่างกันเพราะว่าพี่น้ำหวานเป็นคนเจอปัญหาแล้วทีเนี้ยเขาอยู่หน้างานกับปัญหา
อืม
มันจะมีความรู้สึกแบบ
อา
down คือ emotional อ่ะมันเป็นเรื่องที่กระทบกับทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันก็จะมี emotional ครับกระทบกับเขาแต่เราอ่ะเราไม่ได้เป็นคนเจอเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
คนที่เป็นเพื่อนที่ไม่ได้เจออะก็จะไม่มี emotional กับมันจะไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม อืม
มุมมองก็จะต่างกัน
ก็จะต่างกัน ก็จะดึงกันขึ้นมาได้หน่อยอะค่ะ <chuckles> อย่างตรงนี้ก็ถือเหมือนกับว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่า โอเค ไม่ได้มา มารู้สึกว่ามาจม แล้วไม่ได้มาโศก อ่า เพราะว่าเรา เรารู้สึกว่าเรา เราโศกเยอะเกินไป มัน มัน หนึ่ง สอง สาม สี่ มารวมปุ๊บ เรารู้สึกว่าเรา เรามันเหมือน เหมือนจมแล้วมันทุกข์ มันโศกอยู่ตรงนั้นน่ะค่ะ แต่เสร็จปุ๊บเหมือนมีเพื่อนที่แบบ เฮ้ย มาดึงมือเราขึ้นไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขา เขามีสติน่ะค่ะ อย่างที่บอกว่า อ่า การมีสติแล้วก็มีคำแนะนำที่ดี เป็นข้อปรึกษาที่ดีน่ะค่ะ ตรงส่วนตรงเนี้ยเหมือนกับว่า เฮ้ย มันชูใจมากเลย มานะปิติชูใจ <chuckles> ที่ว่า อา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ว่าเราหลุด
ใช่
หลุดออกมาได้ ตอนแรกอย่างเครียดเลย ก็คือน้องก็บอกว่า "พี่ ๆ ๆ เจอกันเลยไหม?" ไม่เอาอะ พี่ไม่พร้อมจะเจอ ปฏิเสธเลย คือน้องน่ารักมาก น้องจะเจอ คุยนี่แหละต้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริง ๆ แล้วพอ พอคุยแล้วเรารู้สึกว่ามันได้ มันได้คลาย มันได้คลายแต่ละจุดน่ะค่ะ ได้ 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 น้องได้ให้มุมมองอะ คลายขึ้น อันนี้ไงเห็นไหม ก็เลยมากันเลยค่ะ มาแล้วก็มาแชร์กันเลยว่า เฮ้ยแบบสด
ใช่
ๆ ร้อน ๆ นะเออว่าแบบ
ใช่ อันนี้ก็แบบแชร์เราอะแชร์ในสองมุมมองแชร์ให้แบบถ้าใครเป็นคนที่กำลังเจอปัญหาเยอะๆอยู่แบบอยู่ดีๆปัญหาเข้ามาคือจริงๆชีวิตพี่น้ำหวานอะเหมือนแบบชีวิตดีมาตลอดแล้วก็
เออ ค่ะ เออ เออคนคนอื่นมองมานะ
สงสัย
เหมือนแบบชีวิตราบเรียบอะ
ใช่ไม่ชีวิต ชีวิตนางราบเรียบชีวิตดีมาตลอด
อืมราบเรียบ
แล้วแบบเหมือนคุยกับพี่น้ำหวานเมื่อเช้าพี่น้ำหวานบอกว่าอะไรนะคือแบบเนี่ยดวงอะไรนะดวงอาจจะแบบอันนี้หรือเปล่าว่าเดือนนี้อันนี้ก็ยังขำกันเออสงสัยแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเดือนเปลี่ยนดวงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออคือ
เออ <chuckles> เอออะไรไม่รู้ เออ อะไรก็ไม่รู้โทษไปทั่ว <chuckles> โทษไปทั่ว
ใช่ใช่ใช่เราเราก็เรา
แต่จริง ๆ แล้วก็คือ
ใช่
เอ่อ หรือ แต่ แต่ก็ เออ ก็ ก็ ก็คือเหมือนกับ เหมือนกับแบบว่า อ่า เราก็ เราก็ เราก็ชอบ ชอบ ชอบดูดวงด้วยเนาะ แต่ว่าหมายถึงว่า
นางไม่นางไม่ได้เชิงว่าชอบหรอกแต่ว่าคือคิดอะไรไม่ออกเราพยายามคิดฮาๆว่าสงสัยเดือนนี้ดวงไม่ดีแบบตื่นมาก้าวขาลงตีนผิดข้างหรือเปล่าออกจากบ้านแบบ
<laughs> เออใช่ <chuckles> เออ เออเออ
ก้าวผิดมันต้องก้าวซ้ายหรือเปล่าขวาร้ายซ้ายดีไปก้าวขวาหรือเปล่า
เออ เออ
อันนี้คิดฮาๆกันจริงๆไม่มีอะไรหรอกคือแบบ
เออค่ะๆอืม ค่ะ
เหมือน ถ้าถ้าคนที่เจอแบบพี่น้ำหวานอ่ะก็อยากจะให้ใช้วิธีคือแบบหยุดต้องหยุดคิดทุกอย่างก่อนหยุดคิดละ
อืม ค่ะ
จดลงกระดาษ
เออ
list ออกมา
อันอัน อันนี้คือกรณีแบบว่า เผื่อบางคนน่ะต้องไม่มี ไม่มี ไม่ได้มีเพื่อน ไม่มีเพื่อน
ใช่
หรือว่ามีเพื่อนแต่ในช่วงที่เขาแย่ เพื่อนไม่ได้ว่างมานั่งฟัง อา เขาจะจัดการยังไง เขาจะจัดการยังไง
ใช่
เป็นแบบเออ
อ่ะวิธีวิธีที่แบบอันเนี้ยถ้ามันจะมีแบบอ่ะถ้าคุณถ้าแม่งเป็นคนไม่มีเพื่อนเลยถ้าคุณไม่มีเพื่อนหรือถ้า
อา <chuckles> น่าจะมี แต่ว่าเพื่อนไม่ว่าง <chuckles> น่าจะมี <chuckles> มีไหม
อ่ะ กับอีกอย่างหนึ่ง มันจะมี
มี มีไหมคนไม่มีเลยอะ?
มันมีคนที่ไม่มีเพื่อนเลยมันจะมีคนบางคนที่แบบเหมือน
เออ อืม
มองว่าไม่มีเพื่อนที่สามารถไว้ใจได้
อะ
หรือบางคนก็ปัญหาที่เผชิญ
อาใช่ๆ อา โอเค
ปัญหาที่เผชิญเป็นปัญหาที่แบบ personal มากๆ
ไม่ ไม่สามารถเล่าให้ฟังได้อา
ใช่
โอเค
ถ้าคุณอยู่ในเคสสองเคสนี้
อาๆ ๆ ๆ เออ
หรือถ้าคุณเป็นคนที่มีเพื่อนแต่แบบเออเกรงใจเพื่อนเพราะว่าเพื่อนรอบตัวดันมีปัญหาหนักกว่าตัวเอง
เออ <chuckles> เออ
ใช่ไหม
อางั้น
ตัวเองแบบเป็นทีม support วิธีแก้ไขปัญหา
งั้นอ่า อ่า อ่า ถ้าอย่างงั้นเรามาพูดถึงหัวข้อว่า สมมุติว่าเรา เราเจอแบบนี้ปุ๊บ เรามีอารมณ์นี้ปุ๊บ เราตั้งสติแล้วเรา จ เราจะจัดการ
อืม
อ่า อ่า ยังไง ยังไงได้ อาให้ให้น้องโต้งแชร์
ได้ค่ะ ก็วิธีที่จะจัดการแก้ไขปัญหาหนึ่งเลยก็คือแบบต้องหยุดคิดทุกอย่างหยุดคิดทุกอย่างแบบว่าตั้งสติตั้งสติตัวเองได้แล้วกระดาษและก็ปากกานั่งจดว่าปัญหาที่เราเจอตอนเนี้ย
อา อืม อืม อืม
มีเรื่องอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่
ใช่ถ้ามีถึงสิบยูก็เขียนได้ถึงสิบแล้วก็มานั่งพิจารณาดูว่าปัญหาอันไหนคือเรื่องเร่งด่วนมากสุด
อืม อืม อืม
set priority เขียนเลยว่าอันเนี้ยคือปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขนู่นนี่นี่นั่น อ่ะพอได้แล้วอ่ะก็มาพิจารณาอีกว่าปัญหาเนี้ยเราแก้ไขมันได้ด้วยตัวเราคนเดียวหรือต้องมีคนอื่นช่วยแก้ไขหรือถ้ามันเป็นปัญหาที่แก้ไขไม่ได้
อืม
stress ก็คือแบบเหมือนขีดทิ้งไปเลยว่าแบบ
อืม
อันเนี้ยเราต้อง ignore มาแล้วเพราะว่าให้สุดท้ายยังไงเราแก้ไขไม่ได้เว้ยทีเนี้ยเราก็จะค่อยๆมาเรียนดูค่อยๆแก้ไขปัญหาไปทีละปัญหาอย่าเอาทุกอย่างมันรวมเป็นก้อนเดียวเพราะว่าแบบพอมันรวมแล้วอะความคิดอะมันจะแบบ
อืม เออ อืม อืม อืม
ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที
อือ ๆ ๆ
สุดท้ายแล้วอะมันจะไม่ได้แก้ปัญหาแล้วมันก็จะมานั่งแบบ toxic กับตัวเองว่าแบบปัญหาเยอะปัญหาเยอะปัญหาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
อันนี้จะเป็นวิธีอย่างนี้ อ่ะสำหรับคนที่แบบไม่มีคนที่จะช่วยแบบ
เออ
support แบบจิตใจ
อา
แต่ถ้าแบบดูแล้วอ่ะ
อืม
มันแก้เราแล้วแบบสภาพจิตใจอะถ้าอยู่รู้สึกว่าสภาพจิตใจมันไม่ไหวแล้วมัน toxic มากมันจิตตกมันรู้สึกไม่มีความสุขอันนี้แนะนำให้ไปพบแพทย์เพราะว่า
อืม อืม
จริงๆการที่ไปหาจิตแพทย์อะมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบป่วยมากๆอะบางทีถ้าเราเริ่มรู้สึกไม่มีความสุขเรารู้สึกว่าแบบเรา
อืม
need ใครสักคนที่ช่วยแก้ไขซึ่งอาจจะไม่ใช่เพื่อนหรืออาจจะเป็นเพื่อนแต่ว่าเราไม่สามารถคุยกับเพื่อนได้การไปหาจิตแพทย์คือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าเขาจะช่วยแบบ
อืม
find out เส้นทางการแก้ไขปัญหาให้เราหรือเขาสามารถเป็นผู้ฟังที่ดีให้กับเราได้ช่วยเราแนะนำในการแก้ไขปัญหาได้ อันเนี้ยก็จะเป็นจะเป็นวิธีที่แบบจะแนะนำคนรอบๆตัวแล้วจริงๆเราก็แบบทำนี่ก็แบบ
อืม ค่ะ
ถ้าแบบทำงานเครียดมากๆใช่แบบนึกอะไรไม่ออกแบบเริ่มเครียดเริ่มไม่มีความสุขอะไรเงี้ยนี่แบบวิ่งหาจิตแพทย์เหมือนกันหาหมอเช็คกันเลยหมอหนูจะเป็นโรคเครียดไหมหรือแบบต้องรับยาหรือยังเอ่ย
อืม อืมๆอา <chuckles> เออ แต่สมัยนี้เรื่องหาหมอ หาหมอเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย คนก็จะไม่เปิดใจเนาะ แต่สมัยเนี้ย อ่า อย่างพวกดาราเนี่ย เขาก็จะแบบว่าเหมือนกับเขาก็จะหารือ หารือเลยนะคะ ลือตลอด เพราะว่า pressure เขาสูงนะ พ่อแม่ประสบความสำเร็จแล้วลูกล่ะ เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวบางทีแบบ อ่า มีข่าวพ่อแม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเขาก็ เขาก็ต้องใช้นะ ต้องใช้อา
ใช่
ทีนี้
ใช่
สมัยก่อนเนี่ย อ่า คนก็จะมองเป็นเรื่องใหญ่ การที่ไปหา โอ้ จะต้องเป็นบ้าเป็นอะไร ไม่ไม่ใช่นะคะ
ใช่จะต้องแบบสติเสียจะต้องแบบเป็นคนวิกลจริตจริงๆอะ
เออไม่ใช่นะคะ อืม
จิตแพทย์หรือว่านักจิตบำบัดเนี่ยเขาไม่ได้แบบรักษาคนที่แบบเป็นบ้าหรืออะไรเงี้ยหรือแบบ
เออ ค่ะ อืม ไม่ได้ไม่ใช่ ๆ เนาะ
ต้องเป็นซึมเศร้าอย่างเดียวเป็น Bipolar อย่างเดียวแบบไม่ใช่
ไม่ๆ ๆ
การ
เป็นปกติ เป็นมนุษย์ปกติที่บางทีอะเราอะ
อืม ยูมีความเครียดแบบติดมากๆจนแบบกระทบการใช้ชีวิตประจำวันกระทบการมีความสุขของยูอย่างเงี้ยคือถ้ายูแบบ
อา อืม อา อืม อา
sense อันนั้นได้ว่าแบบ
อืม
ตอนนี้เราร่างกายผิดปกติความเครียดมันเยอะอย่างเงี้ย pressure เยอะ
อืม อา อาความเครียดมันเยอะ อา อย่างเช่น ดู โอ ดูตัวเองได้ยังไงเนาะ นอนไม่หลับ นอน นอนไม่หลับต่อเนื่อง
ใช่
อย่างนอนไม่หลับต่อเนื่อง
อืม
แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับอะไรก็แล้วอาร่างกายล้าอะไรก็แล้ว
ร่างร่างกายล้าร่างกายเหนื่อย
อะไรก็แล้ว มันกลายเป็นแบบ เหมือนกับแบบว่าพยายามก็แล้ว เอ๊ะ คุยกับเพื่อน เอ๊ะ ทำไมมัน มันไม่คลาย มันไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ลองไปดูนะคะ ทีนี้คุณหมออะเขาจะวิเคราะห์อาการ
อืม
แล้วเขาจะให้ยงให้ยาคลายเครียดอะให้มันถูกระดับ ระดับของเราได้มากที่สุด ดีกว่าเราแบบเดินไปซื้อตามร้านยาทั่วไปเนาะ ซึ่งแบบการวิเคราะห์ไม่ได้ละเอียด
ใช่
แล้วไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่ากินยาคลายเครียดจะเป็นไรไป ก็สบาย ๆ ไม่มีอะไรเลยอะค่ะเออ
อืม
สบาย ๆ แค่นั้นเอง เออ
หาจิตแพทย์มันก็แบบ
แล้วถ้าเกิดว่าเออใช่
หาจิตแพทย์มันก็คือการแบบคือร่างกายเราป่วยอะเราก็ต้องหาหมออะอันเนี้ยแบบ
อืม อืมใช่อันนี้เห็นด้วยเห็นด้วย
ในความรู้สึกนะ
เห็นด้วย
เราด้วยความที่ว่า
ค่ะ
เราอะเกิด
อืม
ทางนี้อายุแบบปีหน้าจะเลขสี่แล้วเนาะทีเนี้ยเราเกิดมาใน
อา อา
generation ที่ว่าช่วงนั้นคนมองว่าโรคซึมเศร้าเป็นโรคที่แบบ เป็นคนที่สำออยเรียกร้องความสนใจยังไม่มีคนที่แบบเข้าใจความโรคซึมเศร้าเท่ากับสมัยตอนนี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนใน generation รุ่นเดียวกับเราอ่ะจะถูกแบบมองแฝงจากครอบครัวและคนรอบข้างว่าแบบ
อืม
เป็นโรคเอาแต่ใจ you คิดไปเอง you เรียกร้องความสนใจอะไรเงี้ยแต่เราอ่ะอยากจะบอกว่า
เออ ใช่ๆคนไม่เข้าใจก็จะ อืม
เราอย่าไปมองคนข้างนอกไอ้เรื่องแบบสภาวะจิตใจอย่างเงี้ยเราต้องมองจิตใจตัวเองถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถ
อา ค่ะ
handle มันได้
อืม ค่ะ
เราต้องการแบบคนที่เป็น specialist
เราต้อง อา specialist อาใช่
อืม
ที่จะต้องมามา
ไปหาหมอ
ใช่ มาให้คำแนะนำ หรือว่ามาคอย มา มาดูแลเรานะคะ
อือฮึ
ที่แบบตรงปัญหาจริง ๆ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็ลึกซึ้ง แล้วก็มีความแบบสามารถแก้ไขปัญหาเราได้จริง ๆ อะค่ะ จริง ๆ
ใช่หาแพทย์
โอ้นี่คุยมาไกลถึงขั้นชวนไปหาหมอนะ <chuckles> ไม่ เพียงแต่ว่าพูดถึงตามหลักความเป็นจริงว่า อ่า ถ้าเกิดปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
แล้วปัญหามันเยอะมันน้อย เราจะรู้ตัวเองดีเนาะว่ารับมือไหวไหม คนรอบข้างช่วยไหวไหม ถ้ารู้สึกว่ามันหนักแล้วมันยังหน่วงอยู่ หน่วงความรู้สึกหน่วงชีวิต
อือฮึ
หน่วงใจ อย่างเงี้ยค่ะ อะ ก็ควรจะไปหาพบแพทย์เนาะ
ใช่ใช่
คือ คือไม่อยากให้ปิดกั้นนั่นเองเนาะ แล้วอันนี้อันนี้คือเป็น
อืม
เป็นอ่า
open ให้ open mind สำหรับเรื่อง
อ่าเปิดใจสำหรับ อ่า เนาะ เปิดใจสำหรับ
ใช่
สำหรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เพราะว่าในช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเจอ เจอช่วงปัญหา อะ แล้วมันอาจจะเป็น
อืม
ปัญหาก็ไม่ได้เยอะ แต่บางทีจังหวะวันนั้นน่ะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมน เกี่ยวกับ ณตอนนั้นเนี่ยเราเจอปัญหารุมเร้าหลายอย่าง
อืม
แล้วมันทำให้ อ่า ปัญหาเล็ก ๆ เนี่ยมันเป็นน้ำเต็มแก้วล้นแก้ว
ใช
อะไรก็ตามแต่อะค่ะ
่
อะไรก็ตามแต่ อย่างเงี้ยค่ะ เออ แต่ถ้าเรา อย่างที่บอกอะ ถ้ามีอาการแปลก ๆ มากกว่าปกติเนาะปกติคือคนเราเนี่ย
อืม
สมมุติว่าเซ็ง เศร้า ปรึกษาเพื่อน
ใช่
คลายแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็
ถ้าเราปรึกษาใครแล้วแบบมันยังไม่คลายหรือแบบ
อืม อืม
เราจัดการทุกอย่างเรารู้สึกแบบ
อืม
มันยังแก้ไขไม่ได้ไม่มีความสุขรู้สึกทุกข์
ไม่โล่งๆอา
กินข้าวไม่ได้นอนไม่ได้
อา ยังคาใจ
รู้สึกมีภาวะความเครียดจะอาเจียนจะอะไรเงี้ยรู้สึกร่างกายไม่สบายบางทีมันคือโรคที่เกิดกับจิตใจแล้วมันเอฟเฟกต์ไปทางแบบการแสดงออกอันเนี้ยเราพูดแบบแบบเราไม่ได้เป็นหมอนะอันนี้แบบ
อา อืม
ขอแบบ
ไม่ได้เป็นหมอแต่ว่าจากการศึกษาจากการศึกษามาแล้วก็
state ใช่ statement จากการที่เจอกับตัวเองด้วย
แล้วก็ประสบการณ์ของตัวเองด้วยอ่าเราก็ไม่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 นี่นะคะเพราะว่า
เพราะว่าแบบ อืม
อันนี้ยิ่งแบบอย่างตัวพี่เองอะก็คือจะเป็นแบบ
อันนี้อันนี้แบบแชร์แชร์ในมุมมองของพวกเรา
จะเป็นแบบเหมือนเรื่องกังวลห่วงลูกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไหนจะปัญหารอบตัวแล้วก็สุขภาพสุขภาพที่มันฮอร์โมนฮอร์โมนในร่างกายด้วยค่ะแล้วบางทีมันอย่างไรอย่างมันปะปะทะปึ้งเข้ามาเนี่ยมันมีหลายระลอกที่เรารู้สึกว่าเราแกว่งอารมณ์เราคือแบบอ่าเหมือนเหมือนเหมือนกับแบบว่า เอ่อสติเราเหมือนกับเขาเขาเรียกว่าอะไรนะความกังวลเริ่มสั่นคลอนกังวลเยอะอะค่ะกังกังกังวลเยอะอะค่ะต้องมาตั้งตั้งสติเนี่ยค่ะอันนี้ก็ยังดีที่เนี่ยพี่น้ำหวานถึงได้บอกว่าโชคดีที่เรามีมีเพื่อนที่น่ารักแล้วก็เขาก็จะมีความแบบความรู้เรื่องพวกนี้ด้วยแล้วเขาก็เขาก็เหมือนเขามาบำบัดเราด้วย <chuckles> ตรงเนี้ยก็น่ารักมาก
เริ่มสั่นคลอน เอ้ยทางนี้พบแพทย์มาแล้ว
<chuckles> มีการมาบำบัดซึ่งกันและกันแล้วมันทำให้เราหลุดพ้นณณสถานการณ์นี้ไปได้อย่างดีอย่างดีแล้วเราก็เราก็มีพลังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อันเนี้ยกับอีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ
อืม
ถ้าเป็นคนที่แบบเหมือนสภาวะจิตใจไม่มั่นคงอยู่แล้วแล้วถ้าเจอเพื่อนแบบ
อืม อืม
toxic หรือเพื่อนไม่ดึงลงอ่ะแบบ
เออ
เราต้องเตือนเพื่อน
อย่างนี้เราต้องออกห่างเนาะเราต้องออกห่างเนาะเราต้องแบบมีความรู้สึกว่าเออถ้า
คือคืออย่างแรก
toxic
อืม
ถ้า toxic หรือหรือคุยแล้วไม่ไม่โล่งใจเราต้องเอ้ยจากที่ก็ห่างมาอีกนิดนึงค่อยๆห่าง <chuckles>
เราต้องเขถิบตัวออกมา ใช่ใช่
ค่อยๆห่างเหมือนกับบอกว่าเอออาจจะแบบเออไม่ให้เพื่อนเสียใจนะเออฉันไม่ว่างบ้าง
ใช่ใช่ ใช
ฉันไม่ว่าง่บ้างฉัน ฉันมีธุระอาจจะไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม คือคือแบบ
แล้วเมื่อไหร่ที่เราแข็งแรงเราค่อยกลับไป่คุยถูกไหมเออ
ใช ใช่ใช่ทางเนี้ยทางนี้จะเป็นคนที่แบบ
อืม
positive vibes ให้คนอื่นแต่ว่า
อืม
ถ้าเจออะไร toxic มากๆถ้าคนสนิทกันก็จะแบบว่าเฮ้ย you พูดวนเรื่องเดิมแล้วนะ you แบบ จัดการแก้ไขปัญหานี้นะถ้า you ไม่แก้สักพักหนึ่ง you แบบจะแย่ you จะต้องพบแพทย์หรือว่าจริงๆ you ไปพบแพทย์ตอนนี้เลยก็ได้นะเราจะเป็นคนบอกอย่างนี้กับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่สามารถพูดได้จะเลือกเถิบตัวออกมา
อืม อืม อืม
อันเนี้ยแบบมันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะแต่เรามองว่าคนเราทุกคนน่ะ
อืม
ต้องรับผิดชอบสภาวะอารมณ์ของตัวเอง
อืม
ให้ได้
อืมมัน
คนรอบข้างไม่ได้เป็นคนที่จะต้องมารองรับหรือว่ามา handle ให้
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูแล้วเจ้าตัวเขาแบบ consult แบบแนะนำว่า you ควรไปหาหมอหรือ you ควรแบบเนี้ยแล้วเขาไม่ทำนั่นแสดงว่าเขาไม่รับผิดชอบตัวเขาแล้วมันก็ไม่ใช่หน้าที่เราที่ต้องแบบไปรับผิดชอบใครเพราะว่าตัวเราเราก็ต้องแบบรับผิดชอบสภาวะอารมณ์ของเราเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็นั่นแหละหลีกหนี
อ่า
toxic มันจะเป็นการที่แบบ
เล็กหนีเล็กหนีเล็กหนีแต่เหมือนกับบอกว่าอ่ะโอเคถ้าถ้าหากว่าบางอย่างถ้าเราถ้าเราถ้าสมมติเรามีเวลาได้ได้ได้พูดได้คุยเนาะถ้าสมมติว่า เรารับมือไหวอะไรเงี้ยค่ะเสริมเขาได้ก็เสริมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะมันทำให้ฉุดเราลงไปถ้าเราไม่แกร่งพอนะขนาดนั้นก็สรุปก็คือต้องถอยก่อนอะไรเงี้ยอันอันนี้คือในในเรื่องนี้เนาะค่ะ
ใช่ใช่ ใช่เราต้องดูตัวเราเองก่อนเราแบบ
อืม อืม
บางทีอะเราจะรักคนอื่นมากกว่าเรารักตัวเองไม่ได้
อืมใช
เออเราต้องรักตัวเอ่งคือเราต้องแบบดูก่อนเพราะว่า
เออ
เราก็แบบมีภาระหน้าที่ของเราเรามีภาระที่แบบต้องดูแลจิตใจเราเองเนาะ
อ่า
เพื่ อย่างพี่น้ำหวานพี่น้ำหวานก็ต้องแบบดูแลจิตใจตัวเองเพื่อ
เออ
maintain ความรู้สึกความสุขของตัวเองเพราะว่าพี่น้ำหวานก็มีลูกแล้วพี่น้ำหวานจะต้องแบบเหมือน
ใช่เออ อืม
happy เพื่อจะส่งพลังงานดีๆไว้ดีๆให้น้องให้ลูกตัวเองแล้วก็แบบทำให้ครอบครัว
ใช่เพราะว่า
happy สามีตัวเองเพราะว่า
อืม อืม
ถ้าแบบเหมือนพี่น้ำหวานรับพลังงาน toxic มากๆเงี้ยใช่ไหมแล้วพี่น้ำหวานก็จะเครียดมันก็จะแบบ
เราจะเราจะ เดี๋ยวพลังหมด
ใช่หนึ่งพลังหมดสองก็คือจะเครียดพอเครียดปุ๊บอะมันก็จะแบบเข้าสู่โหมดนิ่งลูกก็จะแบบทำไมแม่นิ่งสามีก็แบบทำไมภรรยานิ่ง
เอออะไรเงี้ยค่ะ
มันก็จะแบบตึงกันไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเราถึงบอกว่าก่อนที่จะ support ใครให้ให้แบบทำในส่วนที่ทำได้แต่ถ้าแบบเขาไม่รับหรือดูแล้วว่าเขาแบบไม่รับผิดชอบในตัวตนของเขาเองอะเราต้องแบบถอยถอยถอยออกมา
อืม ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ อืม นั่นแหละชีวิต
นั่นแหละ
<chuckles> ค่ะ เออ อะไรนะ
ก็แบบเป็นเป็นวิธีการที่
เนี่ยไหมอืม
handle ในการ
อืม
รับมือกับปัญหาหรือแก้ปัญหา
ใช่
พยายามแบบค่อยๆจัดเรียง
อืม
ค่อยๆจัดเรียงค่อยๆคิดค่อยๆทำจริงๆมันยากทางนี้ก็เป็นคนแบบคิดวนเหมือนกันตอนแรกๆจะชอบคิดวนแต่ทีนี้ก็คือพอไปหาจิตแพทย์ทางนี้แบบเครียดปุ๊บไปหาหมอเลยเพราะว่าพี่ชายบอกว่าป่วยก็กินยาเป็นบ้าไปหาหมอไม่ต้องคิดเยอะแบบใช้เงินแก้ปัญหาทางเนี้ยกลัวมากกลัวว่าแบบกลัวเดี๋ยวจะเป็นซึมเศร้ากลัวจะฆ่าตัวตายไม่ใช่อะไรหรอกแบบอันนี้ก็สงสัยตัวเองเหมือนกันนะเนี่ยเป็น
อืม ค่ะ อืม
happy girl มากแต่ว่าคนรอบข้างแบบหลายคนที่เป็นซึมเศร้าแล้วก็
<chuckles> เออเออ
มีเพื่อนแบบ
อืม
คอตตอไปเมื่อไม่นานนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็ต้องแบบ
อืม
save save ตัวเราหน่อยทางนี้มีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากทำอยากทำอะไรเงี้ย
<chuckles> อืม
อืมต้องแบบ manage จัดการความคิดตัวเองแล้วก็อย่างเราสองคนมองว่าแบบสภาวะคือด้วยวัยคือเราพี่น้ำหวานอะ
อืม อืม
วัยอะไม่ได้ต่างกันมากเพราะฉะนั้นกลุ่มสังคมก็จะแบบวงวงเดียวกันแล้วเราก็ได้รับรับฟังมา
อืม อืม
หลายๆคนก็มีปัญหาแล้วทุกคนก็วนๆในปัญหา
อืม
เราก็เลยเชื่อว่าคอนเทนต์ที่เราทำอันเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์กับ
อืม อืม
ใครหลายๆคนเป็นประโยชน์ทั้งแบบคนที่กำลังเจอปัญหาอยู่จะแก้ไขปัญหายังไงและใน
ใช่ใช่ เออ
part ของเราใครที่แบบเป็นเราที่แบบมีเพื่อนที่กำลังเผชิญปัญหาวิธีที่จะรับมือที่จะช่วยเพื่อนของ
อืม
you ทำยังไงได้บ้าง you แบบ
ค่ะ
consult เขายังไงได้บ้างและจุดไหนที่
เนาะ
you ควรจะแบบ save ความรู้สึกตัวเองแล้ว you แบบต้องถอยถอยถอยออกมาแล้ว
อืม
นะคะก็หวังว่าแบบจะเป็นประโยชน์
ใช่ อืมใช่ค่ะ
ค่ะ
เนาะ ค่ะ งั้นก็วันนี้ก็นะ ในหัวข้อนี้ อันนี้ไปก่อน เดี๋ยวเรา เราดูหัวข้อถัดไปว่าจะ จะเมาเรื่องอะไรกันดีนะคะ เพราะว่าเราจะมาแบ่งปัน เพราะว่าเราหวังว่าสิ่งที่เรา เรา
เผชิญ
เผชิญ
knowledge experience
ประสบการณ์ของเราจะมา
ทั้ง experience แล้วก็ knowledge คือเรา
จะมา จะจะมาชูใจ จะมาชูใจค่ะ ค่ะ ก็อยู่เป็นเพื่อนกันเท่านี้เนาะวันนี้ ค่ะ ค่ะ โอเค งั้นเจอกันแล้วค่ะ